วันพรุ่งนี้ตรุษจีนครับท่านผู้ชมฮะชวนทุกท่านไปล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมมงคลชีวิตที่นนทบุรีกันเลยนะฮะวันนี้พูดคุยกับคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับนายกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้ครับคุณเป้ครับ
ท่านนายกค่ะ
พรุ่งนี้ออกเรือ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
กี่โมงคะ
ตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้านี่ลำแรกก็ไปเลยฮะ
อืม
ถ้าคนพร้อมออกเลย
โอ้แล้วก็ถ้าพูดถึงปีนี้ก็คือเริ่มที่จะล่องเรือกันวันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมฮะนายกฮะ
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่วันที่วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสอง
ครับคือตั้งใจว่าจะรับตรุษจีนอยู่ละ
มกราคม ครับตั้งใจเสริมมงคลชีวิตเพราะตรุษจีนเนี่ยเราจะได้ล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อเป็นมงคลชีวิตมีด้วยกันสี่อาทิตย์
อืม อืมจัดทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
มกราอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าแล้วก็อาทิตย์ที่ห้ากุมภาอาทิตย์ที่สิบสองกุมภาครับ
ครับ
ค่ะมีความเป็นมายังไงคะ
อืม
ถึงได้มาจัดการล่องเรือกัน
ครับในการล่องเรือเนี่ยนะครับ ทาง เทศบาลนครนนทบุรีร่วมกับจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับในการที่จะให้รู้ถึงวิถีน้ำวิถีนนท์นะครับ
อืม
ของคนกรุงเทพที่หรือคนทั่วไปจะได้มารู้ว่าคนนนทบุรีมีวิถีชีวิตอย่างไร
ครับ
แล้วมี
อืม
วัดมีโบราณสถานต่างๆนะครับซึ่งนนทบุรีนั้นมีความอายุเก่าแก่มาถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีแล้วปัจจุบันนี้
โอ
โอ
แก่
้
้
เก่ากรุงเทพมหานครสองร้อยกว่าปี
ค่ะ
ครับรูทที่เราจะไปเห็นว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่ไหว้พระไหว้เจ้าอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่เหมือนแบบเราเที่ยววิถีชุมชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยใช้เรือค่อยๆล่องไปตามจุดต่าง
ใช่ครับ
อืม
ในส่วนนี้นะครับเริ่มแรกเราจะมาลงทะเบียนกันนะครับ
ๆอืม
ที่ท่าน้ำนนทบุรี
ค่ะ
ครับ
หรือทางออนไลน์ก็ได้ทางออนไลน์ตอนนี้เต็มแล้ว
อ๋อ อ๋ออะไรเต็มเต็มทุกสัปดาห์เลยฮะ
อืม
สัปดาห์แรกเนี่ยเต็มละห้าร้อย
อ๋อ
ค่ะ
คน
โอเค
นะครับแต่ตอนนี้ก็ walk in มาได้
ค่ะ
นะครับทุกคนเนี่ยมาหกโมงเช้าถึงสามโมงเช้าได้ไปทุกคน
อืม
นะครับ
ท่านนายกประกาศเลยได้ไปทุกคน
ได้ได้ไปทุกคนที่ที่ walk in มาได้ไปทุกคนรับรองได้ไม่มี
โอเค
ค่ะ
ตกค้าง
โอเค
ค่ะ
นะครับทุกครั้งที่มาเนี่ยมี สามพัน กว่าคนแต่ไม่มีใครไม่ได้ไป
โอ้โหต้องใช้เรือกี่ลำฮะขอขอโทษฮะ
เออยี่ยี่สิบกว่าลำครับ
เป็นรอบ ๆ ใช่ไหมคะ
เป็นรอบๆเป็นรอบๆครับ
อืม
เรือลำหนึ่งจุคนได้ร้อยกว่าคน
อืม โอ้โหเรือใหญ่ฮะ
เรือใหญ่ครับ
อ๋อ
เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างดีนะครับ
อืม ค่ะ
ปลอดภัยไหมบางคนกลัวกลัวเรื่องน้ำ
ปลอดปลอดภัยครับมีเจ้าหน้าที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยงานเทศกิจคอยดูตามโป๊ะต่างๆตามท่าต่างๆให้
อืม
อืม
ความสะดวกในการที่จะ ผู้สูงอายุจะขึ้นเรือลงเรือต่างๆ
ค่ะ
อืม
นะครับในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวครับ
คือเป็นการบูรณาการร่วมกันในหลาย
โอเค
ๆ หน่วยงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืมครับแล้วเส้นทางที่เราจะไปเราไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างอะฮะ
เริ่มแรกเนี่ยครับเราลงทะเบียนที่บริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์นะ
ค่ะ
โอเคฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปที่ ศาลเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยนะครับ ซึ่งพี่น้อง ชาวประมง แต่โบราณเนี่ย
ครับ
นะครับเขานับถือศาลเจ้าแม่ทับทิมเพราะว่า
อืม
เวลาจะออกเดินเรือไปหาปลาต่างๆหรือทำการประมงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะต้องไปไหว้ซินป่วยเดียวนะครับเราถือว่าเป็นเจ้าแม่ทาง
อืม
ทางน้ำที่จะต้องดูแล
ค่ะ
อืม
คุ้มครองให้ความปลอดภัยในส่วนนี้นะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยก็สร้างมาร่วมๆร้อยปีแล้วของของนนทบุรีอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเสร็จจาก
ครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็จะมาที่ศูนย์ศูนย์เรียนรู้ของนนทบุรีศูนย์เรียนรู้เนี่ยอยู่ตรงตรงใกล้ๆกับหอนาฬิกา
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะบอกถึงความเป็นมาของนนทบุรีทั้งหมดนะครับ
ครับ
เสร็จนั้นก็จะลงเรือทีนี้ล่องเรือไป
อ๋อ ตอนแรกเรายังไม่ได้ล่องเรือ
ยังไม่ได้ลง
อ๋อโอเค
เดินเดินเท้าไปนิดเดียวนะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
ค่ะ
ระยะทางประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ
มีมัคคุเทศก์นำ
มีมัคคุเทศก์มีมัคคุเทศก์น้อยนะครับ
ค่ะ
มีมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยตามโรงเรียนต่างๆจะบอกตามจุดต่างๆ
โอ้ดี ดีครับ
อืม
นะครับทั้ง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 เก้าวัดแล้วก็ทั้งหมดสิบเอ็ดจุดอีก
ค่ะ
อืม
สองแห่งนะครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอพร้อมเสร็จทุกอย่างก็จะลงเรือละ
อืม
ลงเรือก็จะไปจุดแรกไปที่วัดเขมาภิรัตรามวัดเขมาภิรัตรามเนี่ยเป็นวัด สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
อื้อฮือ
นะครับ ซึ่งวัดเขมาเนี่ยจะมีพระมหาเจดีย์ใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นวัดหลวงนะครับแล้วก็เป็นวัดที่กฐินพระราชทานต้องมาทอดที่นี่ทุกปี
อืม
นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับวัดเขมาภิรัตรามเนี่ยมันยังมีพระอสีติมหาสาวก ซึ่งในประเทศไทยยังมีอยู่สองวัดมีที่วัดเขมาภิรัตรามเนี่ยนะครับแปดสิบรูปนะครับพระอสีติมหาสาวกในพระอุโบสถกับวัด วัดสุทัศน์
อืม
นะครับเสร็จจากวัดเขมาเนี่ยท่านก็จะล่องเรือย้อนกลับไปลงไปทางทิศเหนือ ไปที่บริเวณ ศาลหลักเมืองเดิม
ครับ
ศาลหลักเมืองเดิมก่อนที่จะมาตั้งเมืองนนทบุรีเนี่ยศาลหลักเมืองเดิมก็อยู่ที่เขาเรียกว่าวัดบ้านตลาดขวัญนะครับตรงนั้นก็สามร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
นะครับ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองเดิมเสร็จแล้วก็จะเข้าคลองเข้าคลองอ้อม เข้าคลองแม่น้ำอ้อมนะครับ แม่น้ำอ้อมนี่คือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม
อื
ค่ะ
จะ
ม
ผ่านออกมาที่คลองบางกอกน้อยได้นะครับ
อืม
ไปที่วัดตะโนดวัดตะโนดจะมีตลาดน้ำอยู่
โอ้ แล้วเราได้เที่ยววัด ที่ตลาดน้ำด้วย
วัด ได้ตลาดน้ำด้วยครับ
โอ
โอ๊ยดีจังเลย
ครั้บ เสร็จจากวัดตะโนดก็จะไปที่วัดบางละหง
ค่ะ
วัดบางบางละหงเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเอ่อคือเอ่อหลวงปู่เหรียญนะครับที่มีชื่อนะครับก็จะไปกราบนมัสการท่านตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยก็จะออกจาก คลองอ้อมมา
อืม
ไปที่ วัดไซมาใต้ วัดไซมาใต้เนี่ยนะครับ จะมี หลวงพ่อใหญ่อยู่ในในพระวิหารนะครับหลวงพ่อใหญ่เนี่ยมีความเก่าแก่มาก
อื้อฮือ
มีคนนับถือมากอายุประมาณเจ็ดร้อยกว่าปี นะครับเสร็จจาก วัดไซมาใต้ ท่านก็จะข้ามไปที่วัดแคนอก วัดแคนอกเนี่ยก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดประวัติศาสตร์ ที่ พลเอกพหลพลพระยาเสนาที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม
ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
คณะราษฎรมามาสาบานตนกันที่โบสถ์วัดแค
โอ
อืม
้
มาสาบานตนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าจะทำการปฏิวัติ
อืม
เปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จเรียบร้อยปฏิวัติเสร็จนะครับก็สร้างหอระฆังไว้เป็นที่ระลึก
ครับ โอ
อันนี้เป็นวัดประวัติศาสตร์นะครับ
้ ครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยถ้าก็จะล่องเรือจากวัดแคเนี่ย ก็จะผ่านไปที่ วัดตำหนักใต้
อืม
แต่ไม่ได้แวะที่วัดตำหนักใต้วัดตำหนักใต้เป็นอีกวัดหนึ่งที่ พระเจ้ากรุงธนบุรีนำพระแก้วมรกตมา ที่ บางธรณีหรือวัดตำหนักใต้เนี่ย
ครับ
แล้วก็มาอัญเชิญทางเรือเนี่ยมาที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามปัจจุบันเนี่ย
โอ้โฮ
ครับอันนี้เป็นวัดประวัติศาสตร์เสร็จผ่านจากนั้นนะครับ ตรงนั้นจะเรียกว่าสนามบินน้ำ
ค่ะ
ที่เขาเรียกสนามบินน้ำเพราะว่าสมัยสงครามโลก
เออ
ครั้งที่สองนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเครื่องบินน้ำของญี่ปุ่นเนี่ยที่มีทุ่นอยู่สองทุ่นสำหรับขึ้นลงทางน้ำนะครับ
อืมๆครับ
ก็จะใช้ ตรงนั้นเป็นสนามขึ้นลงของเครื่องบินน้ำก็จะมีหอบังคับการนะครับตอนนี้หอบังคับการนี้ก็ยังอยู่
โอ้ ยังมีอยู่ แต่ไม่ได้ใช้งานแล้วใช่ไหมครับ?
ยังอยู่ไม่ได้ใช้งานแล้วทางกรมพลาธิการทหารบกก็จะทำเป็น นวดแผนไทยของแม่บ้าน
อ๋
อื
นะครับ
อ
ม
<coughs> เสร็จจาก ผ่านไปทางไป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 ทางนี้ก็จะไปที่ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่ง นะครับที่สมัยจอมพลสิทธิรัตน์นั้นนะครับได้ ก่อการปฏิวัติแล้วก็ เวนคืนที่ดินตรง ตำบลบางตลาดซึ่งมีวัดอยู่สองวัดเป็นวัดหน้าโบสถ์กับวัดเชิงท่า
อืม
ทำให้สองวัดเนี่ยเป็นวัดร้าง
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างวัดชลประทานรังสฤษดิ์ใช้ให้
อืม
แต่พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์เนี่ยนะครับวัดหน้าโบสถ์เนี่ย มีหลวงปู่เริ่มเกจิอาจารย์ที่มีชื่อ
อืม
นะครับเมื่อก่อนได้อยู่ในเขตพระราชฐาน นี่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเนี่ยเขาส่งให้ย้ายออกมาที่รวมกับ วัดวัดเชิงท่า
อืม
เพราะว่าเป็นการไม่สะดวกที่พี่น้องประชาชนจะไปกราบสักการะเทศบาลก็เลยย้ายโบสถ์ทั้งหมดเลยนะครับและมีหลวงพ่อหลวงพ่อโตนะครับหลวงปู่เริ่มเนี่ยเป็นพระที่มีวิชาอาคมเก่งทางด้านเสือไสยศาสตร์คู่กับสมเด็จพระยาโต
อืม ครับ
เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ยัดวัดสายไหมด้วยนะครับ
อืม อืม
เสร็จจากที่พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ท่านไปกราบสักการะ ที่หลวงปู่เริ่มแล้วก็หลวงพ่อเสือเสร็จท่านก็จะเข้าไปที่วัดฉิมพีเขาได้เข้าที่เกาะเกร็ดแล้ว
อ๋อ เกาะเกร็ดด้วย
ค่ะ
เข้าเข้าไปที่เกาะเกร็ดเนี่ยไปที่เกาะเกร็ดจะไปวัดฉิมพีแล้วก็เดินทางเท้าเนี่ยจากวัดฉิมพีเนี่ยตลอดเส้นทางนะครับตลอดเส้นทางจะผ่านไปที่วัดปรมัยยิกาวาส วัดปรมัยยิกาวาสเนี่ยนะครับก็เห็นว่าที่มีเจดีย์เอียงริมน้ำตลอดข้างทางนั้นนะครับเขาจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ขายแล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผาต่างๆอยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยถ้าท่านผ่านจากตรงนี้เสร็จก็จะผ่านไปที่
อืม อ๋อเออๆ ครับ
วัดไผ่ล้อม
อืม
ก็จะไปลงเรือที่นั่น แล้วก็เดินทางกลับมาครบรูปพอดีนะครับก็เท่ากับได้ไปเที่ยวเก้าวัด
ครับ
นะครับแล้วก็อีกสองสถานที่คือ
ค่ะ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมกับที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับเก้าวัดกับอีกสอง สอง สอง สองโบราณสถานนะครับเป็นเป็นสิบเอ็ดแห่งในส่วนนี้
ค่ะ
ครับ
รูปนี้นะครับทั้งหมดจะเดินทางตั้งแต่เช้าถ้าท่านออกหกโมงเช้าก็จะกลับมาถึงนนทบุรีอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ครบรอบก็ประมาณบ่ายโมง
เออ
อื
โอ้โฮ
ม
เจ็ดเจ็ดชั่วโมงครับ
ครึ่งวันเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งวันแล้วแล้วในส่วนนี้นะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่า ตลอดข้างทาง
อืม
นะครับพี่น้องประชาชนที่มีร้านค้าต่างๆนะครับ ออกมา มีจำหน่ายสินค้าราคาถูกหรืออาหารการกินต่างๆเนี่ยทางสาธารณสุขของเทศบาลเนี่ยได้เป็นตรวจสอบคุณภาพอาหาร
อืม
ไปให้ความรู้ต่างๆเรียกว่า อาหารสะอาดรสชาติอร่อย
อ
อื ม
Clean Food Good Taste นะครับ
า
ค่ะ
นอกจากนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าการล่องเรือไหว้พระเสริมสิริมงคลชีวิตครั้งนี้นะครับเราจัดเนี่ยให้ฟรีตลอดงานท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับการล่องเรือแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความปลอดภัยตลอดงาน
โอ้โฮ ดีมากเลย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนท่านลงเรือตอนท่านจะขึ้นเรือนะครับแล้วก็จะมีมัคคุเทศก์น้อย
อืม ครับ
มัคคุเทศก์น้อยอย่างนักเรียนต่างๆนี่ก็จะมีความรู้จากพื้นที่ต่างๆว่า
อืม
วัดนี้มีอะไรสำคัญมีอะไรสำคัญจะเป็นเด็กนักเรียนที่จะให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม ครับ โอ้โฮ ดีมาก
ให้ได้ได้รู้สิ่งต่างๆนะครับ จุดตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า เทศบาลเองเนี่ยพยายามที่จะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้มาล่องเรือไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมมงคลชีวิต
อืม
เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับก็จะเราจะเป็นปีที่เราจะต้องมา ดำรงชีวิตเพื่อ ความเจริญก้าวหน้านะครับ
ใช่
ในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโครงการแชร์แอนแชร์นะครับ
อืม
นะครับพร้อมติดแฮชแท็กวิถีน้ำวิถีนนท์นะครับถ้าถ่ายรูปในจุดที่ท่านไปเช็คเช็คอินไว้นะครับแล้วก็ส่งส่งไปในส่งไปในในติด
แฮชแท็ก
แฮชแท็กไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีรางวัลให้กับทุกจุดในส่วนนี้จะมีการจับฉลากรางวัลให้ด้
อื
โอ
วย
ม
ในส่วนนี้นะครับ
้
ค่ะ
ก็ถือว่าปีนี้นะครับที่พวกเราจะได้เสริมมงคลชีวิตในการล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมสิริมงคลชีวิตนะครับเพื่อที่จะให้เราพวกเรานั้นมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าปลอดภัยจากไข้หวัดโควิด
อืม
สิบเก้า โดยทั่วกันครับ
ครับ นี่นะฮะ ถ้าสนใจสอบถามวันพรุ่งนี้ออกเรือ
ค่ะ
คือออนไลน์สำหรับวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ออนไลน์นี่เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับ
แต่อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ยังไม่เต็ม
ยังออนไลน์
ยังไม่เต็ม
ค่ะ
ได้
ยัง
ค่ะ
นะฮะ
ออนไลน์
แต่ว่าถ้าจะ walk in
<coughs> walk in ได้ตลอดถึงตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า
ค่ะ
เออ
รับรองได้ไปทุกคน
อย่าช้ากว่า เก้าโมงเช้า
ครับผม
อย่าสายกว่า เก้าโมงเช้านะฮะ
ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้นะฮะ ท่านนายกฮะ
ครับศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้า ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ต่อ สอง หนึ่ง สอง สี่
อ่า
นะครับพร้อมกันนะครับศูนย์ สอง ห้า แป เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ ต่อ สองหนึ่งสองสี่ นะครับ
ครับ
รับรองครับเที่ยววิถีน้ำวิถีนนท์นะครับกับเทศบาลนครนนทบุรีฟรีตลอดงานต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธกสนะครับ
อืม
ค่ะ
โตโยต้าอีซูซุนะครับแล้วก็บริษัททางราชนะครับ
ค่ะ
นะครับราชบริษัทราชบุรีนะครับส่วนนี้นะครับการไฟฟ้าก็ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุนการล่องเรือไหว้พระเสริมมงคลชีวิตให้กับชาวนนทบุรีและพี่น้องที่จะร่วมงานในวันนี้ทุกท่านครับ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
เอาละฮะ วันนี้ขอบพระคุณนะฮะ ท่านสมนึกธนเดชากุลครับ ขอบพระคุณ
คุณ
ขอบคุณค่
ครับ
เป้ครับคุณโอครับสวัสดีครับ
ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับเสาร์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ